ทางเหนือเนี่ยเขาจะทำเครื่องในหัวใจตับไตไส้พุง ของพระพุทธรูป นี่ไปซื้อที่วัวลาย เชียงใหม่ ทีนี้ญาติโยมที่ป่วย เป็นมะเร็งที่ตับ ญาติโยมที่ป่วยเป็น มะเร็งลำไส้มะเร็ง โน่นนี่ หรือโรคหัวใจ อวัยวะภายในทั้งหมด เนี่ย โยมไปบูชาที่แถววัวลายเยอะแยะ และโยม สร้างพระพุทธรูปสักองค์ก็ได้ เก้านิ้ว อะไรก็ได้ แล้วก็เอาไปบรรจุเข้าไปนี่เขาเรียกว่าทางเหนือเรียกว่าใส่หัวใจพระเจ้า ซึ่งไม่มีที่อื่น มีแต่พื้นเหนือเนี่ย ที่พระพุทธรูปทุกองค์จะต้องมีหัวใจตับไตไส้ ไส้พุงแบบนี้ นี่โยมไปเช่าแล้วก็ไปเอาบูชาถ้าใครเป็นนะอยู่วัดไหนโยมเอา ซื้อแล้วก็โยมเอานี่นี่ต้องใส่เพชรนะที่หัวใจนะใส่เพชรกะลัดเพชรสีเทียมอะเทียมอะที่เขาขายอะแล้วใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งน้ำมันงาก็ได้ น้ำมันจันก็ได้ ใส่เข้าไปก็ปิดฝานี่มันเปิดได้ และโยมก็ถวายพระพุทธรูป องค์นั้นอะตามวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ได้อันนี้มันอย่างใหญ่ใหญ่ก็มีใหญ่กว่านี้ตัวแล้วแต่พระ อันนี้ก็อย่างเล็กๆอย่างเงี้ย นี่อย่างเล็กๆเดี๋ยวเล็กก็มี อย่างเล็กก็มีเนี่ย แล้วแต่ตามกำลังเจตนา ทีนี้ โยมไปถวายเนี่ยถ้าเป็นภายในนะเป็นตับก็อธิษฐาน เอาทองปิดที่ตับแล้วเนี่ยแหละ เนี่ยที่ตับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ตับเป็นที่ไส้ก็อธิษฐานทองติดที่ไส้นี่ ที่ที่ไตเนี่ยเนี่ยไตสองอันเนี่ย ก็ติดเข้าไปใครเป็นโรคไต ก็อธิษฐานขอให้หายจากโรคภัย อ่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ถวายพระพุทธรูป ถ้าใครเจ็บป่วย แบบ คอเจ็บคอเจ็บไหล่เจ็บเอววิบากไปทุบไปตีโดยเฉพาะงูมั่ง ทุบเขาหลังหักเนี่ย ก็ ไปซ่อมพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่มีในวัดที่ ที่จะองค์น้อยก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แล้วแต่ใหญ่เล็กไม่ว่า ตามกำลัง แล้วไปซ่อมซะเนี่ย อ่าอย่าง อย่างพระองค์นั้นน่ะนะที่ทองน่ะ นะโยม ลูกสาวนะตองมันถวายมันซ่อมได้แต่เศียรพระมา มันก็ไปจ้างเขาทำเป็น เป็น เป็นหล่อเป็นองค์ปิดทองซะ เนี่ยต่อพระให้เจริญอายุ ถ้าใครพบเศียรพระนะ ถ้าชะตาขาดหรือหนักเนี่ยนะ ก็ให้ต่อหรือเป็นที่คอขาดยิ่งดีเราจะได้ไม่เจ็บป่วยตรงนี้ แล้วก็ใครเจ็บป่วยตรงเอวก็ เวลาช่างเขาซ่อมก็ไป ช่วยเขาซ่อมแล้วก็ให้เขาพ่นสีทำให้ดีแล้วก็ปิดทองซะไหลเลยทำเลย อันนี้คือถ้าอวัยวะภายในใส่อันนี้ ไปด้วยถ้าเจ็บภายนอกนี่ซ่อม หักชำรุดอย่างสององค์นั้นเอออย่างองค์นั้นเข่าชำรุดเนี่ยองค์ที่ตรงตาลปัตรนั่นนะโยมเขาก็ขอให้ทำยังไม่ได้ทำให้เขาเดี๋ยวก็จะทำให้ แล้วก็ ถ้ามันหนักที่สุดเนี่ยนะ อย่างสมมติเป็นเป็นแผลไปทั้งตัวเนี่ย เออเป็นติดเตียงแล้วนะโอ้อันนี้แก้ยากหน่อยแต่ว่า วิธีได้นะวิธีทำนะ หนึ่งแต่งขันห้า แต่งพานขันห้า ขันห้าก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ดอกห้าดอกเทียนห้าเล่มธูปห้าเล่มไปใกล้วัดไหนบ้านเกิดอยู่ที่ไหน เราไป ทำถวายพานนั้นแก่ พระพุทธประธานเป็นหลัก จุดธูปเทียนแต่งขันห้าขอขมากรรม พูดไปพูดภาษาไทยแล้วเนี่ยนึกได้ก็ว่าไปด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจที่ข้าพเจ้าได้ล่วงล้ำกำเกินต่อพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาด้วยประการฉันใดก็ดีมีบาปหลายประการก็ขอ กรรมทั้งหลาย จงได้ตกล่วงไปกายเยนะวาจายามนะเจตสาวาพุทเทธัมเมสังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธธัมโมสังโฆปฏิกันหตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงพุทเทธัมเมสังเคเนี่ยกายเยนั่นแหละ โยมขอขมากรรมไป แล้วก็ทีนี้ให้โยมนะ ทุกวันใส่บาตร อย่างน้อยที่สุดถ้าใกล้มีพระ เณรก็ช่างมัน ใส่ไปหนึ่งองค์ก็ได้สององค์ก็ได้หรือถ้าทำได้ทุกวันดี แต่ถ้ามันมีโอกาสกับวันเกิดตัวเองในวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งใส่สักครั้งหนึ่งแต่ว่า ถ้าใครไม่มีพระบิณฑบาตก็ ถวายข้าวพระพุทธอิมังสูปะพยัญชนังสาลีนังโภชนานังทังกังบลังปูเจมิถวายข้าวพระพุทธไว้หน้าพระพุทธแล้วก็หย่อนสตัง สตังใส่ขันอะไรไว้ก็ได้บาทสองบาทห้าบาทว่าไป จนมันเต็ม โยมก็เอาไปถวายวัดเป็นค่าไฟฟ้า และอธิษฐานว่าบุญที่ข้าพเจ้าใส่บาตรขอกุศลนี้ เป็นกระแสไฟฟ้าให้ชีวิตของข้าพเจ้าสว่างไสวอย่าอับมืด อธิษฐานงี้แล้วก็ขอให้ ถ้ามันมีมีเยอะก็แบ่งส่วน ขอซื้อไม้กวาดซื้อผ้าม็อบซื้อไอ้ตัวเช็ดถูปัดกวาด ไม้กวาดทางพะพร้าวอ่อนแข็ง ที่ตักขยะถังขยะโยมถวายไป แล้วถ้ามันหนักนะโยมไปทำด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คนที่เป็นหนักๆสะเก็ดเงินหนักๆถ้าเป็นถึงขนาดที่เป็นเหมือนขี้ทูดแล้วก็แผลผู้พองไม่หายนะ ให้ไปวัดทำอย่างที่ว่ามาเนี่ยขอขมาต่อพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว ก็ให้เอาไม้กวาดกวาดวัด เช็ดถูวัดดูแลอาสนะพระสงฆ์ตักน้ำใส่ตุ่มให้ท่าน ได้ใช้ได้อาบหรือ ทุกอย่างในในโบสถ์หอกุฏิ โรงฉันในวัดลานวัดไปกวาดเลยคำกวาดวัดละโชหรนังละชังหรติ ถ้าใครบริกรรมไปกวาดไปเช็ดไปถูไป บุญจะเกิดตรงที่ใจเนี่ยเราละโชหรนังละจังหรติ ผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนธุลีพระจุลปันธกะได้รู้ธรรมเป็นพระอรหันต์เพราะพระคาถานี้แต่ <coughs> อีกนัยยะหนึ่ง จะเล่าให้ฟัง พระนางโลหินีเป็นน้องของพระอนุรุตธ พระอนุรุตธเป็นอดีตชาติเป็นพระอินทร์ลงมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้ และอยู่ในตระกูลของกบิลพัสเป็นลูกผู้พี่ของพระพุทธเจ้าก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเรานี่แหละ ทีนี้ นางโลหินีเนี่ย มีโรคติดตัวมาโรคกรรมติดตัวมาคือเป็นโรคขี้ทูดเป็นกุฏถัง เละทั้งตัวเลยหน้าตาอะไรจนเอาผ้าคลุมหัว อายไม่สู้หน้าคน วันที่พระเจ้าสุโธทนะ สร้างวัดนิโคธารามเมืองกบิลพัสเสร็จแล้วนิมนต์ พระพระพุทธองค์เสด็จประทับ พระอนุรุทธล่วงหน้ามาก่อน ก็มาบอกน้องมาเห็นน้องเป็นน้องเป็นขี้ทูดไปแล้ว ท่านรู้ว่าวิบากกรรมของน้องได้สร้างมาอย่างไงท่านก็เลยแก้กรรมให้ วิธีแก้กรรมของพระอนุรุทธท่านบอกให้น้องสาวนางโลหินีเนี่ย ถามว่ามีเงินเหลือมั่งไหมเขาก็บอกไม่มีเงินเหลือเลย แหวนสร้อยเข็มขัด พอยังมีไหมมี งั้นให้น้องขาย ขายเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปทำศาลาฉันถวายสงฆ์สองชั้น นางก็จัดการจ้างคนมาประมูลได้พอดีกับสตังค์เหลือนิดหน่อย นางก็เลย ให้ช่างทำจนเสร็จ พระอนุรุตก็สั่งต่อไปว่า ให้น้องโลหินีเนี่ย ไปตักน้ำล้างเท้าแก่พระสงฆ์ ไปปูเสื่ออาสนะเช็ดถูปัดกวาดในศาลาฉันนั้น เป็นประจำนางก็เลยทำอย่างที่พระอนุรุตบอก หลังจากนั้นพุทธองค์ท่านก็เสด็จเข้ากบิลพัสวัดนิโครธาราม วันที่จะถวายแก่สงฆ์นางโลหินีไม่มาเพราะว่า อาย พระเจ้าถามถึงว่าโลหินีไปไหน เพราะอนุรุตบอกว่า เป็นขี้ทูตอายเขาไม่กล้าเข้าสู่หน้าสังคมพระเจ้าบอกไม่ได้ไปเรียกมา คนก็ไป <coughs> คนก็ไปตามเอานางโลหินีมา มานั่งตรงหน้าพระเจ้าแสดงธรรมให้ฟังเรื่องทานศีลภาวนา ยกจิตนางที่มีศรัทธาเหมือนญาติโยมที่ได้ถวายภัตตาหารนี่แหละถวายสังฆทานเดี๋ยวนี้นี่แหละ พอได้ตั้งใจเสร็จ พระเจ้าแสดงเรื่องทานปีติอิ่มเอิบในที่ศาลาที่นางได้ถวาย <coughs> ว่าได้ทำแก่สงฆ์อันยิ่งใหญ่แล้ว ปีติเกิดขึ้นขนลุกขนพอง หลังจากนั้นแสดงธรรมข้อปฏิบัติเรื่องศีลเรื่องสมาธิเข้าไป นางได้ เห็นสัจธรรม เห็นอริยสัจธรรมว่าร่างกายเป็นทุกข์ เป็นโรคขี้โทษเนี่ย เป็นสิ่งที่ มีเกิดกับแก่กับขันธ์เนี่ยเพราะนั้นนางปองธรรมสังเวชในขันธ์ได้ จิตก็หลุดพ้นเป็นโสดาบันบุคคล มันข้ามปีติในขณะที่ข้ามปีตินั้น โลกขี้ทูตตายตายตายผิวพรรณวรรณะจนมาถึงโสดาบัน เริ่มต้นของพระอริยบุคคลชั้นต้น นางก็เลยได้ปราศนาการจากโลกขี้ทูตหายทันทีทันใดเลยด้วยบุญที่นางเนี่ยได้เช็ดปัดถูปัดกวาด ศาลา นี่คือกรรมที่วิธีไปแก้กรรมหนัก เอาแล้วแต่คนนะถ้าไม่มีก็ขอกวาดวัดเช็ดวัด จะเป็นอานิสงส์กวาดไปก็ว่าบริกรรมไปว่าละโชหละนังละชังละติสิ่งไม่ดีก็กวาด กวาดเป็นขยะไป ขอโยมอธิษฐานอย่างนี้